ยังไม่เสร็จนะครับแฟนคลับยังตามมาถ่ายรูปนะครับผมเยอะเลย นะครับสำหรับบอสของเราแล้วก็ ซอแอนน้องแอนของเรานะครับ
อันนี้ค่ะเนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ยค่ะนี่บอสไอ้นะเพื่อนไอ้เพื่อน มาไทยเนี่ยยอดเลยจ้ะ
เหนื่อยไหม ดูหน้าสิ <laughs> ตะลิโตน
ชินแล้วชินแล้ว
พี่น้องครับแฟนคลับมาถ่ายรูปประทันเบิร์ดอยู่เด้อบอลสิบอกให้ เยอะมาก
ขอตัวนะคะขอตัวนะคะ
สู้ๆนะครับ ครับ สู้ๆครับพรุ่งนี้เจอกันครับอ้าย นี่บอสของเรากำลังจะกลับไปพักผ่อนแล้ว
ขับรถกลับมาดีๆเด้อ
บ๊ายบาย
ไม่วันนี้ไม่ได้กินข้าวก่อน
ไอ้คือเอาดีแท้
วันนี้ร้องเพลงแบบเหนื่อยมากเลย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาจอบโดยเฉพาะเลยบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับส่งขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะครับ